ตอนนี้ก็เข้ามาในโบสถ์ Santa Maria Delle Grazie นะครับ โบสถ์ที่มีภาพวาด The Last Supper นะครับ แต่ว่า The Last Supper ไม่ได้จองมานะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เข้าฟรีของโบสถ์นะครับ